สวัสดีค่ะ จุ๊บแจงนะคะนิสสันฟีนิกซ์คาร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ ส่งมอบรถคุณลูกค้านะคะ พี่เมย์นะคะ ถึงที่ทำงานเลยนะคะ พี่เมย์คะเราเจอกันช่องทางทาง
ค่ะ
Facebook ใช่ไหมคะพี่เมย์
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราก็ติดต่อกันทาง
ทางไลน์ทางเฟซบุ๊กทางโทรศัพท์ค่ะ
LINE แล้วก็ ค่ะเจอกันทาง Facebook นะคะ ลูกค้า request นะคะ น้องมาร์ทคันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เมย์รถคันนี้วันนี้มาส่งถึงที่ทำงานวันนี้
ถึงที่ทำงานเลยสวยมากค่ะขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นจุ๊บแจงหรือคมคือบริการดีมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารหรือการติดต่อทุกอย่างคือ
ค่ะ
น้องเขาแบบว่าบริการดีทุกอย่างเลยไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลยน้องเขาแบบเหมือนคอยดูแลตลอดเอกสารอะไรขาดก็จะคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบริการดีมากเลยค่ะ
ค่ะ เลือกเองไหมคะสีนี้
ใช่ค่ะ
ชอบยังไงนะคะ จุ๊บแจงก็ขอฝากนิสสันฟีนิกซ์คาร์อุทัยธานีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคมเปญดีๆ เด็ดก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ ฟีนิกซ์คาร์อุทัยธานีนะคะ อยู่ที่ 056-514415 ค่ะ หรือว่าติดต่อทางเพจ Facebook นะคะนิสสันฟีนิกซ์คาร์อุทัยธานีนะคะ วันนี้นะคะ จุ๊บแจงกับพี่เมย์ก็ส่งมอบรถกันเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้พี่เมย์นะคะ มีความสุขกับรถคันใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
การงานหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
พี่ปลอดโรคเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องจุ๊บแจงกับน้องคมนะคะที่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณพี่เมย์มากค่ะ วันนี้จุ๊บแจงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย